กรามค้างทำไงจึงจะหาย กรามนะฮะ กรามนะฮะไม่ใช่กามนะ กามคุณทั้งห้าไม่ใช่นะครับ กามคุณทั้งห้ามันหมายความว่า เห็นรูปไปติดรูป ได้ยินเสียงติดเสียง นักร้องนักรำ ดารา เห็นรูปไปติดรูปเขาเขาหล่อเขาสวยเห็นไหม ได้ยินเสียงเขาไพเราะไปติดเสียงเขาเนี่ยเขาเรียกว่ากามคุณทั้งห้าก็คือเห็นรูปติดรูป นะได้ยินเสียงติดเสียง ไปได้สัมผัสกลิ่นติดกลิ่น ไปเจอรสชาติไหนก็ติดรสชาตินะไปสัมผัสแต่เนื้อต้องตัวส่วนนั้นส่วนว่าก็ติดรสชาติตรงนั้นเขาเรียกว่ากามคุณทั้งห้านั่นคือกามโอเคไหม มาถึงกรามก็คือเนี่ยคางเนี่ยครับกรามโอเคครับ กรามค้าง ขากรรไกรค้างนั่นเองครับเวลาอ้าปากปุ๊บ มาเลยทำไงอ้าเงี้ยอ้าซ่าเงี้ย ทำไงจะมา นวดตรงนี้ครับท่านนี่มันเป็นฟันค่ำอยู่ตรงนี้นี่ฟันค่ำจุดหมุนจุดหมุนนะอ้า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  โยกขากรรไกรล่างซ้ายขวานวดไปด้วยนะครับสองมืออิสระแต่ฟังเสียงของลุงเวลาใส่ small talk ใส่ small talk ฟังหน่อยก็แล้วกันครับท่านนะอันนี้ไม่ต้องบอกกันนะครับเป็นที่รู้กันเมื่อเวลาท่านอยู่หน้าจอผมอยู่ในจอมาถึงปุ๊บใส่ small talk เลยใส่หูฟังอ่ะแค่นะมันจะง่ายนี่ อ้า แล้วก็โยกขากรรไกรซ้ายขวานวดไปด้วยนะครับแล้วฟังเสียงลุงไปด้วยนะครับ เอียงคอซ้ายขวาแบบนี้ครับก้มเงยแบบนี้ เดี๋ยวขากรรไกรที่มันค้าง อย่างที่บอกว่ากรามก็คือขากรรไกร มันค้างจุดหมุนมันไม่ทำงานหรือว่ามัน ไม่ work โอเคมันไม่สมดุลง่ายๆกันแล้วกันก็ใช้มือนวด ทำไปเถอะครับแล้วก็จะรู้เองว่าเฮ้ย มันจะร้องเฮ้ยเอง เฮ้ยลุงออก มันจะถึงขั้นนั้นเองครับ นะโอเค อ้าปากไม่สุดตอนนี้ลองเทียบอ้าสุดไหม เห็นไหมเคาะปักปักเคาะหน้าผากหน่อยดีไปดีก็เนี่ยหัวนี่ขยำขยี้ไปหมดเลยครับ มันเกี่ยวกับเรื่องของระบบประสาททั้งสิ้นเนี่ยครับที่ว่าเนี่ยนะโอ้เรื่องนี้ลุงช่วยคนมานับไม่ถ้วนนะแต่เจอลุงก็เจอสองมือเปล่าของลุงนะครับแต่ที่นี้มันอยู่ไกลกันต้อง บอกวิธีทำแล้วก็ทำนะครับหวังว่าคุณ พลาเลยคุณพลาต้อมเนาะ โอเค คุณพลาต้อมคงจะ get into และนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในฐานะที่เราอยู่ใน บรรยากาศเดียวกันคือนาทีเดียวกันตอนนี้โอเคจบข่าวครับท่าน